อน
ตัวใหญ่ตีตัวเล็กพยายามป้ายหน้าครับชิงเสียบก่อนจังหวะนี้ครับแทงขวาไปอ้าวตีคืน พยายามนี่ครับล็อกไว้แน่นเลยครับ โดนตีซ้ายมาครับสายลม เดินเข้าไปครับเบียดเข้าไปแข้งขวานำครับ ดักแทงขวาเอาเลยนะครับนิวเคลียร์ครับแล้วตั้งกำแพงเอาไว้ครับขวางเอาไว้
อ่าเดี๋ยวต้องดูครับ อ่าเครื่องชักเริ่มติดแล้วครับน้ำเงินสายลมอ่าวงใน กรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนกลางเวทีครับกลางยกสามครับตอนนี้ขยับเปิดเกมเข้าไปไม่สนแล้วครับสายลมนี่ครับจับได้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 แต่ยังตีไม่ได้นี่สิครับ
โอ้โหดูว่านิวเคลียร์เองจังหวะล็อกก็ล็อกเหนียวนะครับแล้วก็คอยไล่แขนเอาไว้ด้วยขวางเอาไว้ดูนะครับเริ่มจะเร่งเกมแล้วสายลมเบียดเข้าไปยาวว่าไม่สนแล้วครับดูตัวเล็กนะครับแต่ว่าขึ้นในโอ้โห จะหักเข่านะครับจะมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับสายลมเอาต้องเร่งเกมแล้วนะครับไปช้าไม่ได้แล้วต้องอาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไปเรื่อยครับ
เนี่ยแต่พอเข้าไปครับดูครับ แทงได้ทีแทงได้สองทีครับ เข้าไปจะตีครับแหมดูอึดอัดเหลือเกินครับแกมีลูกบิดลูกเทครับนิวเคลียร์ครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาครับดักเอาไว้ก่อนเน้นไปที่ลำตัวครับแทงครับดักเสียบขวาคิดก่อนทำก่อนนะครับนิวเคลียร์
อ้าวอ้าวอ้าวแม่เดี๋ยวต้องดูครับ
โอ้โหพยายามจะเร่งเกมแล้วนะครับสายลมทีมงานนี่บอกให้เดินให้ชนไปเรื่อยแต่พอเข้าในนี่โดนลูกขวางดูความแข็งแรงนะครับขวางอยู่มวยเข่านะครับแต่วันนี้มาโดนมวยตัวเล็กกว่าที่ขวางอยู่เลยครับเอามาดูกันเวลายังเหลือนะครับให้กับสายลมนี่ได้ลุ้นน่าจะมีอาวุธที่หลากหลายมากกว่านี้นะครับหมัดศอกก็ต้องมาแล้วครับโอ้ดูว่านิวเคลียร์นี่ชกสบายสบายเลยครับดูครับบิดเหลี่ยมล้มกลิ้งลงไปทำท่าจะลุกช้าแล้วครับ
อย่างที่พี่อาลีเรียนแล้วครับ หมัดศอกต้องมาแล้วครับชั่วโมงนี้ครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมครับถ้ามาหน้าเดิมแผนเดิมนี่โอ้โหดูว่าจะกินนิวเคลียร์ยากครับศอกงัดไปครับ ระยะประชิดใกล้ๆเอาเดินเข้ามาครับสายลม เนี่ยเดินเข้ามาก็โดนขวางเอาไว้ครับแล้วดูครับ ตีไม่ได้ครับ
อือหืออ่ะนี่ครับ มา มาเป็นฝ่ายแดงครับเร่งแล้วครับตอนนี้มาจะโชว์โอ้ยโอ้ยนี่ครับมากรรมการยุติไปครับในยกที่สี่ครับพี่อาลี
หยุด เรียกว่าโดนเข้าไปชุดใหญ่ๆนะครับยุติการชกเลยนะครับความแข็งแรงนี่เป็นรองเห็นแล้วครับ ก็เป็นทางนิวเคลียร์ต้องคูบอลนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สี่ครับ
เราดูภาพช้าครับอือนี่ครับโดนหมัดขวาเข้าไปก่อนครับแล้วก็หักเททิ้งไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับวันนี้แกก็พยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับสายลม แต่ว่าด้วย ประสบการณ์แหละครับกระดูกประสบการณ์เนี่ยครับสิ่งสำคัญเลยครับ โอ้วันนี้นี่ต้องยอมรับครับไฟแดงนิวเคลียร์ โอ้กระดูกกระดูกดีกว่าครับสองปอนด์นี่ครับมาเครื่องดีเซลน้ำเงินครับมาตอนนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่อุ่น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 นี่ครับสวยขวาสวยครับโอ้โหนี่ครับมาแต่โดนมามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอู้ทำท่าเอียงไปเหมือนกันครับน้ำเงิน
โอ้โหชายโทนนี่แม่นนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมานี่มาเป็นชุดแล้วก็มีแข้งซ้ายออกแข้งซ้ายแล้วก็แทงซ้ายคาเอาไว้นะครับดูว่าเพชรแสนเก่งจะยุบจะย่นไม่ได้นะครับต้องบดอย่างเดียวแล้วก็ต้องเดินให้เร็วด้วยช้านี่ก็จะลำบากนะครับดูจังหวะการไล่แขนโอ้โหพลิกเหลี่ยมนิดเดียว ยิงไหวเหมือนกันแล้วครับเพชรแสนเก่ง
โอ้มาหลากหลายเหลือเกินครับศอกปักไปก่อนครับเพชรแสนเก่ง นี่พยายามไล่ขาไว้ครับไม่ให้แทงง่ายๆนะครับชายโทนครับ ตัดล่างเอาเจอศอกเพชรแสนเก่งครับ ถีบไว้ก่อนครับ เตะซ้ายเข้าไปหมัดขวาหมัดซ้ายครับวงในเพชรแสนเก่งตีไม่ตีครับโดนตัดล่างปัดล่างรบกวนไว้เรื่อยครับพยายามรบกวนไว้เรื่อยครับนี่ครับ ตั้งแล้วคาไว้ครับชายโทน
โอ้ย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 นี่ครับโอ้โหจิ้มซ้ายตรงเข้าไปครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูครับมา มาทำท่าฟื้นฟื้นฟื้นครับเพชรแสนเก่งโอ้โหดูมาเครื่องแกยังไม่ติดครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นพ่อบุญรับไปก่อนครับมาต้องประคองตัวให้ได้ก่อนนะครับเพชรแสนเก่ง
ชายโทนก็มาแม่นเหลือเกินนะครับเตะซ้ายแล้วก็ทิ้งซ้ายตรงๆโอ้โห กรรมการยุติการชกเลยนะครับ เป็นทางชายโทนวออุรชานะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สองเท่านั้นแหละครับ
นี่ครับมาวันนี้สกอร์ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งครับ นี่ครับชายโทนวออุรชาครับวันนี้มาตามที่เสี่ยฟิลกับพี่เทพอยุธยาบอกเลยครับ วออุรชาแก้มือไม่มีพลาดครับโอ้โหยังคงรักษาสถิติต่อเนื่องครับนี่ครับ โอ้โห มาเต็มเต็มเลยครับซ้าย โอ้โหต้นเกมโดนเยอะมากครับฝ่ายน้ำเงิน นี่ครับ มาไฟนี้นี่ มาแก้หมัดไม่ได้นะครับโอ้โหโดนตั้งแต่ต้นต้นเกมแล้วครับ โอ้โหวันนี้นี่ต่อยแม่นต่อยคมจริงๆครับชายโทน โอ้โหนี่ นี่ครับมาไม่ไหวครับ